นี่คุณ คุณจะกินอะไรก็รีบๆสั่งเลยนะ จะได้รีบกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ ลูกค้ารับอะไรดีคะ
ออน คุณอยากจะสั่งอะไรคุณก็สั่งเลยนะ
เราขอผัดไทยหนึ่งจานก็พอแล้วค่ะ
ออน มาถึงที่นี่ทำไมสั่งแค่ผัดไทยล่ะ ผมไม่ใช่ว่าผมจะไม่มีเงินสักหน่อย
ก็ฉันอยากกินผัดไทยนี่
งั้นเอาผัดไทย2 จานครับ
หนึ่งจานก็พอแล้วค่ะ
ออน ออนจะสั่งทำไมแค่จานเดียว แล้วเราจะกินกันยังไง
พี่เดีย พี่เป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอ ว่าตลอดทางกลับบ้านพี่จะเชื่อฟังฉัน
เออ จานเดียวก็จานเดียว เอาแค่จานเดียวครับ
ขอโทษนะคะ ทางร้านของเราไม่มีผัดไทยค่ะ และถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากกินก็เชิญไปที่ร้านอื่นค่ะ
นี่คุณ
เจ้านายคะ เจ้านายดูลูกค้าสองคนนั่นสิคะ มากันแค่สองคน แต่สั่งผัดไทยแค่จานเดียว แถมยังสั่งไม่ดีนะคะ คนหนึ่งบอกจะเอาหนึ่งจาน คนหนึ่งบอกจะเอาสองจาน น่ารำคาญมากเลยค่ะเจ้านาย
เอานะ ลูกค้าเขาก็มาถึงร้านเราละ เขาจะสั่งมากสั่งน้อยมันก็สิทธิ์ของเขา คุณไปสงบอารมณ์แล้วก็ไปทำมาให้เขาไป
ค่ะเจ้านาย
วัยรุ่นสมัยนี้เนาะ ชอบทำอะไรวู่วามแบบนี้ตลอด สวัสดีครับ คุณลูกค้าครับผมต้องขอโทษแทนพนักงานของผมด้วยนะครับที่พูดจาอะไรแบบนั้นนะครับ คุณลูกค้านั่งรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
ผัดไทยได้แล้วค่ะ
ออน เราเดินทางมาตั้งไกล เพื่อจะมีกินแค่ผัดไทยธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะ นี่คุณบ้าหรือเปล่า
ก็ฉันอยากกินนี่
ถ้าคุณอยากกิน ก็เชิญคุณกินไปคนเดียวเถอะ ผมหิวมาทั้งวันแล้ว น้องครับ ขอเมนูเด็ดของทางร้านหน่อยครับ
คุณมีเงินเหรอ
ทำไมผมจะไม่มีล่ะ แล้วกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์หายไปไหนวะเนี่ย
กระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ของคุณ เมื่อเช้าฉันเอาทิ้งไว้ที่บ้านหมดแล้ว
ออน นี่คุณบ้าหรือเปล่า แล้วคุณจะทิ้งไว้ที่บ้านทำไม
ตอนนี้ ทั้งตัวฉันก็มีเงินอยู่แค่40 บาท พอจ่ายแค่ค่าผัดไทยจานนี้จานเดียวเองแหละ
โถ่เอ้ย เงินก็ไม่มี ทางกลับบ้านเก่าเราก็อีกตั้งไกล แล้วเราจะกลับกันยังไงเนี่ย
เราก็ยังมีขานี่ เดินเดินไปเดี๋ยวก็ถึงบ้านเอง
นี่คุณ
4 ปีก่อน เราไม่มีเงิน เราก็ยังสามารถกลับถึงบ้านได้อย่างมีความสุข ช่วงนั้น อากาศร้อนกว่านี้เยอะเลยนะ
นี่คุณอยากจะพูดอะไรกันแน่เนี่ย
พี่เดีย นี่ พี่ลืมทุกอย่างไปแล้วจริงๆหรอ หลายปีมานี้ พี่มัวแต่ทำงานหาเงิน จนลืมเรื่องทุกอย่างไปแล้วจริงๆ เมื่อ4 ปีก่อน ที่เราออกไปทำธุรกิจด้วยกันครั้งแรก เราโดนเขาหลอกจนหมดตัว แม้แต่เงินที่จะนั่งรถกลับบ้าน ก็ยังไม่มีเลย ตอนที่เราเดินผ่านร้านนี้ คุณเห็นว่าฉันหิว เราเลยเข้ามาที่ร้านนี้ คุณก็สั่งผัดไทยให้ฉันจานหนึ่งเพราะตอนนั้นเรามีเงินติดตัวอยู่แค่50 บาท
คือร้านนี้เหรอ
ใช่แล้ว คือร้านนี้เอง ฉันยังจำได้อยู่เลย ตอนนั้น ร้านนี้ยังเป็นแค่ร้านอาหารตามสั่งเล็กๆอยู่เลย คุณคะ ขอจานเปล่าหนึ่งใบค่ะ
ครับรอสักครู่นะครับ นี่ครับจานที่คุณขอครับ
ขอบคุณนะคะ คุณรีบกินเถอะ กินเสร็จเราจะได้เดินกลับด้วยกัน
ผมไม่หิว
4 ปีก่อนคุณก็พูดแบบนี้
ผมไม่หิว คุณกินเลย ทำไม คุณไม่กินล่ะ
4 ปีก่อน คุณก็ถามฉันแบบนี้ ฉันยังจำได้เลยว่าฉันตอบคุณว่า ถ้าจะกินเราก็ต้องกินด้วยกัน แต่ถ้าไม่กินเราก็ไม่ต้องกินทั้งสองคน ตอนนี้ คำตอบของฉันก็ยังเหมือนเดิม
คุณ คุณอิ่มหรือยัง
4 ปีก่อน คุณโกหกฉันว่า คุณเหลือเงินอยู่แค่50 บาท ซื้อได้แค่ผัดไทยจานเดียว เลยจะให้ฉันกินคนเดียว แต่ความจริงแล้ว ฉันรู้ว่า คุณยังเหลือเงินอีก50 บาท ซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อ ฉันรู้ ว่าคุณซ่อนเงิน50 บาทนั้นไว้ ก็เผื่อเวลาฉันหิว คุณค่อยเอาออกมาซื้อของกินให้ฉันกิน แต่สุดท้าย เพราะคุณโดนฉันบังคับให้กินผัดไทยจานนั้น คุณรู้ดีว่า ยังไงฉันก็กินไม่อิ่มแน่นอน คุณก็เลยต้องเอาเงิน50 บาทนั้น ออกมาซื้อผัดไทยอีกจาน
นี่ ผมยังมีเงินอีก50 บาท เดี๋ยวผมสั่งให้คุณอีกจานหนึ่งนะ เออ พี่ครับเอาผัดไทยอีกจานหนึ่งครับ
ยังดี ที่คุณยังจำเรื่องที่คุณเคยทำได้ เงิน50 บาทที่ฉันซ่อนให้ มันเลยไม่ไร้ค่า
คุณครับ ผมขอสั่งผัดไทยอีกจานครับ
ได้ครับ
คุณรีบกินเถอะ
กินเสร็จแล้ว เราก็ต้องเดินกลับด้วยกัน ก่อนที่เราจะหย่ากัน ฉันก็แค่อยากอยู่กับคุณ อยากเดินเหนื่อยกับคุณ อีกสักครั้งหนึ่ง
คุณรีบกินเถอะ กินเสร็จแล้ว เรากลับบ้านกัน
คุณไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะทำตามสัญญา ถ้าเรากลับถึงบ้าน ฉันจะรีบเซ็นใบหย่าให้คุณ ต่อไป ถ้าคุณจะมีผู้หญิงคนไหน ฉันจะไม่ไปยุ่งกับคุณอีก
ที่รัก เรารีบกลับบ้านกันเถอะ ถ้าถึงบ้านแล้ว ผมจะเผาใบหย่าทิ้งซะ ที่รัก ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษจริงๆ ผมไม่รู้ว่า ผมเอาความคิดบ้าๆแบบนี้มาจากที่ไหน ที่รัก คุณให้อภัยผมนะ
ที่รัก เรากลับบ้านกันเถอะ
ไป เรากลับบ้านกัน
คุณครับ เดี๋ยวก่อนครับ ไหนๆพวกคุณก็คืนดีกันแล้ว ทำไมต้องเดินกลับบ้านด้วยล่ะครับ พวกคุณสองคนก็ถือว่าเป็นลูกค้าเก่าของร้านผม ผัดไทยที่คุณสั่งเมื่อ4 ปีที่แล้ว ภรรยาของผมเป็นคนทำเองครับ คุณครับ เงินนี้ คุณรับไว้เถอะครับ เอาไว้นั่งรถกลับบ้าน
ขอบคุณนะครับ แต่ ผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
คุณรับไปเถอะครับ พอผมได้เห็นพวกคุณสองคนแล้ว ทำให้ผมได้เข้าใจ อะไรหลายๆอย่างเลยครับ ถ้าคุณเกรงใจ ก็ถือซะว่าผมให้ยืมแล้วกัน
ขอบคุณมากนะครับ ไว้เดี๋ยวผมเอาเงินมาคืนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอให้คุณสองคนรักกันตลอดไปนะครับ
นี่คุณจะอะไรอีกอะ เรื่องนั้นยังไม่จบใช่ไหม
ที่รัก คุณจะกลับมาหรือยัง ผมทำกับข้าวที่คุณชอบไว้เยอะเลยนะ ตอนนี้ ก็รอแค่คุณกลับมาครับ
เออ เดี๋ยวฉันกลับไปแล้วค่ะ
เรา กลับมาคืนดีกันนะ
ค่ะ ไอ้เจ้าบ้า ก็คิดว่าจะไม่มาง้อซะละ ปล่อยให้กังวลใจอยู่ได้ตั้งนาน รอบนี้ เมย์รู้สึกผิดจริงๆนะคะ เมย์จะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ครับ ผมรอคุณกลับมานะ
ค่ะ